สวัสดีครับคุณผู้ชมเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มาดำปลาเหมือนเดิมครับวันนี้มาหมาย ที่ยิงปลากระสูบใหญ่ได้นะครับก็วันนี้เปลี่ยนหมายมั่งครับ มากับน้องสองคนเหมือนเดิมครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าจะเจอปลาใหญ่ไหมไม่ได้มานานด้วยครับไม่ได้มานานจนหญ้าข้างทางขึ้นยาวเลยนะฮะ ประมาณ เกือบเดือนละ ประมาณนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันใต้น้ำครับ ปลาช่อนครับคุณผู้ชม ตัวแรก น้ำก็ขุ่นนะครับ ไปเก็บปลาครับ หนาเตอะ คนนะครับจอกแหนครับ ไม่ได้มาแค่สองสัปดาห์ จอกแหนขึ้นเต็มเลยครับ ครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราย้ายหมายนะครับ หมายเมื่อกี้มันน้ำมันขุ่นนะครับ สงสัยมีคนไปกวนก่อน ตอนนี้เรามากันที่วังปลาใกล้บ้านเหมือนเดิมครับ ก็ไปวังเมื่อกี้ก็ได้ปลาช่อนตัวเดียว น้องเขาก็เอาเหลมมาครับ วันนี้เขาก็ได้ปลานิล แล้วก็ปลานิลปลานิลไม่ใหญ่ครับ แล้วก็ปลากดสี่ห้าตัวครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดำกันที่วังปลาครับ ปรากฏครับคุณผู้ชม ปลาใหญ่ไม่น่าจะเจอฮะ ยิงปลากดดีกว่า เก็บแต้มครับวันนี้ ยิงปรากฏไม่โดน <laughs> ไปโดนไม้ โอ้โห นี่ครับปลาไหลครับน้องเขายิงครับ ครบนะ เจอปลาตะเพียนครับคุณผู้ชม คือปืนเส้นแดงว่ายิงเข้า ครับเก็บปลากัน ครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็มาอยู่บ้านแล้วนะครับ พอดีว่าแบตกล้องผมหมดนะครับผมก็เลยไม่ได้ถ่าย ช็อตหลังๆนะครับ ก็นี่ก็เป็นผลงานที่ได้ครับก็มีปลากดสองตัว แล้วก็มีปลาตะเพียนตัวหนึ่งแล้วก็ไอช่อนไซโลตัวหนึ่งครับ ก็น้ำมันขุ่นนะครับเขาน่าจะกวนเขาน่าจะเอา อวนเอาอะไรไปหาปลาเมื่อกลางวันนะครับน้ำก็เลยขุ่น ก็เลยได้ปลามานิดๆหน่อยๆครับ ก็ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ